รีวิวเครื่องเล่น CD MP3 วิทยุ FM AM แล้วก็ระบบ Line In นะครับ เป็นยี่ห้อ Sony Model ZS-S40 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ รองรับไฟล์ MP3 นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะฮะ ช่องใส่ถ่านล้างถ่านสะอาดนะครับ ใช้ถ่าน 6 ก้อนเบอร์ C นะฮะ ไม่ได้ลองให้ตัวนี้นะครับ ถ่านไม่พอนะครับ ใช้ไฟได้เต็มระบบนะฮะ ตัวนี้มีระบบตั้งปิดในตัวนะฮะ เสียบปลั๊กปุ๊บกดปุ่ม power นะครับ กดปุ่ม power นะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบ CD ก่อนเลยนะฮะ CD รองรับ MP3 นะครับ รองรับ MP3 ไฟล์ MP3 ไฟล์ ดิสนะฮะ รองรับหมดนะครับ R CD R R W นะครับ MP3 WMA นะครับ รับหมดนะครับ วิทยุถึงคลื่น108บ้านเรารับได้ทุกคลื่นนะครับ อันนี้โหลดแผ่นนะครับ กด play อ่านทุกแผ่นนะครับ แผ่นก๊อปแผ่นลายก็อ่านนะ อันนี้วอลลุ่มนะครับ อยู่ฝั่งนี้ ระบบสเตอริโอนะครับ หูฟังใส่เอาปกตินะครับ อันนี้เป็นรู line in เดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ Next track นะครับ อันนี้ตั้ง track ตั้งอะไรนะฮะ ฟังก์ชันของ CD นะครับ อันนี้ตั้งปิดนะครับ ตั้ง sleep นะครับ แผ่นก๊อปแผ่นลายอ่านนะฮะ ตัวนี้แผ่นลายมากยังอ่านเลยนะครับ ต่อไประบบ FM นะครับ FM Tuner อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะถึงขึ้น108บ้านเรานะครับ Tuner อยู่ตรงนี้ Auto Detect นะครับ เวลาเจอคลื่นจะหยุดเองนะฮะ Detect เองนะครับ
สทร FM 106 แล้วก็สามารถรับชมรับฟังกันได้ทาง
เสียงดีนะฮะ ตัวนี้มีหูหิ้วด้วยนะครับ
YouTube นะครับโจ Easy Money แล้วก็สามารถทักแชทมาส่วนตัวได้เลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage Joe Easy Money นะครับ
สีดำ สวยนะฮะตัวนี้สวยมากนะครับ
search ไปได้เลยที่ JOEEA
AM นะครับ AM ก็รับได้ทุกคลื่นปกตินะของบ้านเรานะครับ ต่อไประบบ Line In นะครับ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกต่อจากโทรศัพท์ เพื่อเปิด YouTube ฟังที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับ กดที่ AUX นี้นะฮะ แล้วก็เสียบรูนี้นะครับ สาย AUX 3.5 นะครับ เปิดเครื่องนี้นะฮะ
เนินยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้
นะฮะ ได้ปกตินะครับ
ก็ ถึงจะเป็นอย่างไรก็ตามในสายตานักวิชาการศาสนาพราหมณ์ก็ยังอยู่ และพระพุทธเจ้าใน
นะฮะ ครับทดสอบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ระบบ FM นะฮะ FM เมมขึ้นได้นะครับ
อนันต์ชัย ที่วิทยุครอบครัวข่าว
กดค้างตรงนี้นะฮะ เนี่ยกดค้างนะฮะ
สนับสนุนโดย
เมมขึ้นได้3 channel นะครับ นะฮะ อันนี้เมม AM ไว้มันก็เลยมาติด AM นะ ถ้ากดมา1นี่จะเป็น FM
ถ้าพูดถึงเนื้อปัญหาเรื่อง
นะฮะ
น้ำหรือว่าคูคลองในกรุงเทพมหานคร
กดปุ่ม power นะครับปิดก็จะขึ้น standby ถ้าเสียบปลั๊กนะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ